โรงงานในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราขวัญผวาเข้าห้องน้ำในโรงงานเจอฝ้าเพดานถล่มลงมาพร้อมตัวเงินตัวทองสองตัวตัวหนึ่งยาวกว่าสองเมตรอีกตัวยาวกว่าเมตรครึ่งวิ่งไล่กัดกันรีบปิดประตูหนีออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยแต่ตัวเงินตัวทองไม่ยอมให้จับง่ายๆงานนี้ทำเอาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเหนื่อยกว่าจะจับทั้งสองตัวคืนสู่ธรรมชาติได้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าไปตรวจสอบที่โรงงานแห่งหนึ่งหมู่สามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะและได้รับแจ้งนะคะว่ามีตัวเงินตัวทองอยู่ภายในห้องน้ำจากการตรวจสอบพบฝ้าเพดานสภาพพังเสียหายและตัวเงินตัวทองสองตัวความยาวสองเมตรและหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรจึงได้ใช้อุปกรณ์ทำการจับลงมาเกือบสิบนาทีค่ะนางสาวธัญมนศรีสันสาวโรงงานเล่าให้ฟังนะคะว่าขณะกำลังไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำพอเปิดประตูห้องน้ำก็ไปเจอตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่สองตัววิ่งไล่ไปมา
สาวเขาอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงหล่นตอนประมาณ
ด้วยความตกใจก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับ
ดึกแล้วอะค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรหล่นใช่ไหม
ตัวเงินตัวทองดังกล่าว
ใช่ค่ะ สองตัวเลยอะค่ะ
โอ้โห แล้วก็ปิดเลย
แต่ว่าพี่สาวเขาอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงหล่นตอนประมาณ ดึกแล้วอะค่ะ
อุ้ยมันดังมากเลยเหรอ
มันดังเพราะว่ามันร่วงลงมาคงจะร่วงลงมาดังแปกอะค่ะ
สำหรับตัวเงินตัวทองทั้งสองตัวนี้นะคะจะได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ เป็นตัวเงินตัวทองนะคะขนาดใหญ่อย่างที่บอกไปห้าสิบกิโลกรัมนะคะ
โอ้
นี่สังเกตดูนี่คือเข้าไปแอบอยู่ใต้แทงน้ำนะคะคือพัดหลงเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเปี่ยมสุขแล้วก็ซ่อนตัวอยู่บริเวณแทงน้ำหน้าบ้านเลขที่
ครับ
ยี่สิบสองทับหนึ่งสอง ถนนอ่างทองป่าโมกตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองตอนแรกเนี่ยชาวบ้านที่เขาเห็นเขาตกใจด้วยความที่ตัวใหญ่นึกว่าจระเข้นึกว่าเข้ามานะคะปรากฏว่าพอดูออกไม่ใช่เป็นตัวเงินตัวทองนะคะแล้วก็เขาบอกไม่เคยเจอจริงๆตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่กล้าจับด้วยชาวบ้านก็เลยต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะ
โอ้ ครับ ครับ อ๋อครับ อื้อฮือ
ให้เข้ามาช่วยกันจับนะแล้วก็ตรวจสอบต่อไป
โอ้โห แล้วที่สำคัญจับจับอยู่มีขู่ด้วยนะโอ้เจ้าหน้าที่ไปเจ็ดคนก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้นี่แหละครับ
อันตรายนะครับ
เชือกผูกกับเหล็กคล้องก็ออกมาที่กลางถนนนะครับ
ค่ะ
ถามคนบอกว่าอ้าวแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อก็บอกเดี๋ยวกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปด้วยนะครับ
จะพาไปที่ห้องน้ำซึ่งอยู่หลังบ้านปิดฝาชักโครกเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวเงินตัวทองนั้นโผล่ขึ้นมาพอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เปิดฝาค่ะแล้วก็พบว่าลูกตัวเงินตัวทองนั้นมีท่าทีดุร้ายจึงใช้ถุงมือจับเอาไว้แล้วนำใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินางกอบเกื้อเล่าให้ฟังนะคะว่ากำลังเดินไปเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวได้ยินเสียงคล้ายกับมีสัตว์บางอย่างค่ะก็เลยรีบวิ่งหนีนะคะพร้อมกับมีการปิดฝาชักโครกเอาไว้หลังจากนั้นก็ไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะคะส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านกาแฟซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทหมู่สี่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะไปเจอตัวเงินตัวทองยาวประมาณสองเมตรครึ่งค่ะน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมเข้ามาภายในร้านเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจับและนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเจ้าของร้านกาแฟบอกว่าช่วงแรกที่เห็นเนี่ยตกใจนะคะนึกว่าจระเข้เข้ามาในร้านเพราะว่าตัวใหญ่มาก
ไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีเลยค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุอีกแล้วนะคะตัวเงินตัวทองเข้าบ้านค่ะหลายคนอาจจะกลัวแต่จริงๆตามความเชื่อบางคนเขาบอกว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านจะนำโชคนำลาภมาให้ ขออย่างเดียวอย่าอยู่นานนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ ต้องตามเจ้าหน้าที่มาช่วยกันจับนะคะ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชลบุรี รับแจ้งค่ะว่ามีตัวเงินตัวทองวิ่งเข้ามาในบ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่ หกเก้าสาม ซอยเทพประสานตำบลบ้านโขดอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ ก็ไปตรวจสอบพบนางนิพนธ์ทิวารีอายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของบ้านค่ะ ก็ชี้จุดว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยเข้าไปหลบอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้าในห้องนะคะ ที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถนำบ่วงคล้องตัวเงินตัวทองออกมาได้ โดยใช้เวลาอยู่ประมาณกว่า สิบ นาทีค่ะ ก็พบว่าตัวใหญ่พอสมควรนะคะ ยาวเกือบ สอง เมตรค่ะ แล้วก็นำใส่กระสอบปุ๋ยเพื่อนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ก็คาดว่ามันน่าจะหนีจากอากาศร้อนในป่าเข้ามาอาศัยอยู่ภายในบ้านคนค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ สิบแปด ถนนขุนช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีตัวเงินตัวทองโผล่ขึ้นมาจากชักโครกทำให้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าห้องน้ำกลัวว่าตัวเงินตัวทองจะโผล่ขึ้นมาอีก เจ้าของบ้านคือนางนพมณีศรีรสบอกว่าขณะนี้สมาชิกในบ้านยังหวาดผวาอยู่ครับหลังจากหลานชายเป็นผู้ไปเจอเจ้าตัวเงินตัวทองโผล่ขึ้นมาจากชักโครกก็เลยต้องเพิ่มความระมัดระวังถ้าหากว่าใครจะไปเข้าห้องน้ำช่วงนี้
หลานชายไปเห็นเมื่อคืน หัวอีกเหมือนกัน เห็นเฉพาะช่วงหัว แล้วเสร็จแล้วทีนี้ปิดฝาส้วมไว้ ไปเข้าห้องน้ำอีกพักหนึ่ง เอาห่างโผล่ขึ้นมามีแต่ห่าง
นายพานุวัฒน์ช่างนิ่มซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกครับว่าเมื่อคืนนี้ตนจับตัวเงินตัวทองออกมาจากชักโครกมีขนาดเล็กน่าจะเป็นลูกของตัวเงินตัวทองคาดว่าน่าจะมีจำนวนมากกว่านี้ด้วยก็เลยเตือนสมาชิกในบ้านช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยครับเปิดไฟเวลาเข้าห้องน้ำแล้วก็ราดน้ำก่อนทุกครั้ง
เรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นนะครับอาสาสมัครกู้ชีพโรงพยาบาลราชบูรณะครับมีชาวบ้านแจ้งไปขอความช่วยเหลือรีบมาโดยด่วนเลยนะครับพอมาถึงเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ให้มาช่วยคนนะครับมาช่วยเจ้าตัวนี้เลยครับ ตัวเงินตัวทองครับไปติดอยู่ที่ตะแกรงท่อระบายน้ำเนี่ยครับคราวนี้งานเนี่ยมันไม่ค่อยจะถนัดครับ ก็เลยต้องไปฟังความเห็นจากผู้มีประสบการณ์เอาคุณพี่ท่านนี้ออกความเห็นหน่อยสิครับ
แล้วหาเทปพันปากแล้วปิดตามันไว้ มันจะสงบ
ตกลงก็เอาตามนั้นแหละครับดูจะมีความเชี่ยวชาญดีหาไม้คล้องบ่วงมานะครับเข้าไปมัดปากแบบนี้ งานนี้ไม่ดิ้นไม่สะบัดเลยนะครับสงบเสงี่ยมเจียมตัวดีเหลือเกินสงสัยจะหมดแรง แต่ว่าการช่วยนั้นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนทำงานเนี่ยต้องยืนกันบนเรือครับคราวนี้เรือก็โคลงไปโคลงมาหาอุปกรณ์ตัดถ่างมาเยอะแยะนะครับก็ยังจัดการไม่ได้เพราะว่าเหล็กท่อระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะหนา คราวนี้ครับอาสาสมัครท่านหนึ่งสงสัยจะคุ้นเคยกับการจับงูครับบอกว่าถ้าจะช่วยออกมาเนี่ยต้องให้มันหมดฤทธิ์ก่อนเดี๋ยวเอาถุงเท้าเนี่ยเข้าไปสวมปาก ลงทุนด้วยนะครับถอดถุงเท้าข้างนี้ให้เลยครับตัวเงินตัวทองเห็นท่าไม่ดีครับรีบดิ้นเลยครับสุดท้ายสะบัดสะบัดอยู่สองสามรอบหลุดออกมาแบบนี้เลยครับ
อันนี้เป็นภาพที่ย้อนกลับไปเนี่ยฮะตัวเงินตัวทองแบบนี้เยอะมากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว คือชาวบ้านใจกลางนครสวรรค์เนี่ยเวลาเขาทำกับข้าว มันก็จะมากินเศษอาหารแบบนี้แหละครับ ก็มีเยอะประมาณ
ค่ะ
โอ้โฮ
สามสิบ ตัว ชาวบ้านเอ๊ะตอนนั้นร้องเรียนบอก
โอ้โฮ
ช่วยจับไปหน่อยได้ไหมเพราะกลัวว่า
อืม ครับ
ค่ะ
จะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ผมกลับไปใหม่อีกรอบนึงนี่ตัวใหญ่กว่าเดิม
โอ
โอ้ อ้ยู่ร่วมกันได้กับมนุษย์แล้ว
อยู่ร่วมกันได้แล้วเขาเวลาทำอาหารเคาะโป๊ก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 เนี่ยออกมาเนี่ยฮะแล้วมันไม่อายผมด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ผมก็ไม่อายมันนั่งประจันหน้ากัน
ค่ะ มองตากันอยู่นาน
มองตากันอยู่นะครับเอ๊ะจะทำอะไรเราหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะครับเขาก็ขึ้นมากินเศษอาหารที่ชาวบ้านเขาเนี่ยใกล้แบบเนี้ย
อืม ครับ
ผมก็เอ๊ะจะเป็นอะไรแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเลียนแบบนะครับเพราะว่าตัวเงินตัวทองแบบนี้เขาจะมีอาวุธก็คือหางของเขา
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะฟาดเราได้รับบาดเจ็บได้แต่ว่าผมไปยืนใกล้ๆเจ้าของเขาก็เลยไม่ทำอะไร
อ๋อ อือครับ แล้วแบบนี้
มันก็เลยเข้ามาใกล้ๆแบบนี้
กัดด้วยไหมครับ?
เขาบอกมันไม่กัดนะครับแต่ว่าเขาจะมีอารมณ์หนึ่งคือเขาอาจจะเอาหางฟาดได้เราก็ต้องระวังนิดนึงบอกเด็กๆว่าอย่าเข้าไปใกล้เพราะจะมีปัญหา
ไม่กัดเหรอครับ? อืม เพราะเขาบอกว่าระวังอย่าโดน อย่าโดนกัด
อย่าโดนกัดและที่สำคัญก็คือว่าชาวบ้านเวลาเกิดหน้าน้ำเดี๋ยวกลัวปีนี้น้ำจะท่วมอีกสังเกตยังไงระหว่างตัวเงินตัวทองกับจระเข้เอา
อ๋อ
ค่ะ
ผมก็เอามาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะสังเกตยังไงระหว่างตัวเงินตัวทองกับจระเข้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนี่เห็นไหมฮะ
อาบน้ำให้
อา
อาบน้ำให้ด้วยกินอิ่มแล้วก็อาบน้ำให้สบายใจเลยแล้วก็ลงไปที่กอพงใหม่อันนี้เปรียบเทียบนะครับ
ด้วย อืม ค่ะ
ดูขวามือกับซ้ายมือจระเข้เนี่ยเวลาเขาลอยน้ำเขาจะเป็นตัวนิ่งๆแต่ตัวเงินตัวทองเขาจะเคลื่อนที่ทั้ง
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ตัวและเป็นรูปตัว S
อ๋อ
ได้เห็นชัดเจนนะครับที่สำคัญคือจระเข้เวลาเขาว่ายเนี่ยเขาจะเห็นแต่เขาเรียกว่าจมูกหรือว่าก้อนขี้หมาแต่ว่าถ้าเป็นตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาจะเห็นทั้งตัว
เคลื่อนไหว ครับ
อ๋อ
เอาคุณผู้ชมเองที่เวลาน้ำท่วมก็สังเกตอย่างนี้ก็จะได้รู้ว่าตกลงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ดี
ไม่เห็นแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่ของเขาที่ควรอยู่ไงคะ
อ๋อครับ
เพราะว่าหญิงชราคนหนึ่งในบ้านจังหวัดปทุมธานีร้องลั่นบ้านแทบช็อกเลยเพราะว่าเจอตัวเงินตัวทองโผล่จากชักโครก
สงสัยเนี่ยไม่ให้น้อยหน้างูนะเนี่ยเออเขาไปที่ไหนก็ไปที่นั่นกับเขา
แอบเอาไปใส่หรือเปล่าเนี่ย โอ้แหมแต่ว่าตัวตัวยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับนะคะคาดว่าสาเหตุเนื่องจากว่าบ่อเกรอะแล้วก็ชำรุดนั่นเองค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบ้านพักแห่งนี้นะคะอยู่ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในซอยอุตสาหะสองตำบลบึงยี่โถค่ะที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นบริเวณหน้าบ้านก็เจอกับนางทองเกื้อเอ่อกอบเกื้อทำรงพงศรนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะหน้าตาบอกตื่นตระหนกเลยค่ะก่อนจะเดินพาไปที่ห้องน้ำซึ่งอยู่หลังบ้านแล้วก็มีปิดประตูเอาไว้อย่างมิดชิดพร้อมกับชักโครกก็ปิดฝาเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวเงินตัวทองค่ะที่อยู่ด้านในออกมาได้เจ้าหน้าที่เปิดฝาเจอจริงๆค่ะกำลังชูหัวเมื่อกี้นี้โอ้ยท่าทางดูมีดุร้ายด้วยนะคะก็เลยใช้ถุงมือผ้าค่ะอย่างหนาใส่แล้วก็จับตัวเอาไว้ได้จากนั้นก็ใส่กระสอบเนี่ยเพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะเจ้าของบ้านบอกว่ากำลังเดินจะไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำภารกิจส่วนตัวแน่นอนได้ยินเสียงคล้ายกับมีสัตว์อะไรบางอย่างอยู่ในชักโครกจึงปิดฝาแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรจึงประสานไปยังหน่วยกู้ภัยครั้งนี้บอกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่มีตัวเงินตัวทองเข้ามาภายในบ้านสาเหตุคาดว่า บ่อเกรอะของบ้านชำรุดจึงทำให้มีสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาโผล่ในชักโครกได้ นะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหม
โอ้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแลบลิ้นด้วยปรับปรับปรับเล
เออมันตัวกระจิ้วเดียวตัวกระจิ้วเดียว
ย แต่เร็วค่ะพี่แป๊ะอ
อ่าใช่ใช่อ้าวมาไงก็ไม่รู้อ่ะ
ื ม ค่ะแต่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะเจ้าของร้านกาแฟค่ะแห่งหนึ่งก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยจับตัวเงินตัวทองเช่นกันนี่ตัวนี้ พี่แป๊ะไม่ใช่แบบธรรมดาสองเมตรครึ่ง
เล็กไหมเล็กไหม โอ้ตอนนี้แสดงว่าตัวใหญ่
สองเมตรครึ่งน้ำหนักเนี่ยเท่าไหนแน่เลยห้าสิบกิโลกรัม
เอาเหรอ
โอ้ตัวเท่ากันเลย แอบเข้ามาในร้านค่ะเจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์จับตัวไว้ได้นี่เราก็รอดูอยู่นะเมื่อไหร่จะออกมาเนาะแอบเข้ามาตอนไหนไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวจับได้ก็จะนำไปปล่อยนี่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 มาแล้ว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 
ลากมา
สองเมตรครึ่ง
ลากคอแกมา
โหนี่มันไม่เหมือนตัวเงินตัวทองแล้วพี่แป๊ะ
โอ้ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่
เนี่ยนะ
ไม่ถึงห้าสิบกิโลหรอกอย่างเงี้ยอย่างมากก็แค่เจ็ดแปดเออไม่ถึงด้วยห้าแม่
ไม่ถึงสองเมตรเอ
สามกิโล
๊ ทำไมข่าวเขียนมาแบบนี้อ้าวแต่ว่าดูโอ้ยโอ้ย
เออเนี่ยโอ้ ตัวใหญ่กว่ากระปอมนิดเดียวเอง
หรอ <laughs> มันไม่นิดนะพี่แป๊ะอืมนั่นนั่นนั่นโอ้เจออย่างนี้ใครก็วิ่งแล้วค่ะอุ้ย
นะสองกิโลสองกิโลประมาณนะ
ค่ะ โอ้ยมายังไงล่ะครับคุณเพ่
เออเขาก็มาทุกที่แหละที่เขาเอ่อมีทางอ่ะใช่ไหม เออก็หากินหาอะไรก็ว่ากันไป
อืม
นี่ มัดปากไม่ต้องมัดแน่นขนาดนั้นก็ได้แหม
รัดหางด้วย
เออไม่ยอมให้ไปไหนเลยแหละเนี่ยเอออ่า
อ่า
มัดปากมัดขาเรียบร้อยนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของฝนตกลงมาทำให้สัตว์เลื้อย
ค่ะ